สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอผักบุ้งผัดกะปิครับ เมนูง่ายๆบ้านๆกับรสชาติที่แตกต่างออกไป น่ารับประทานครับ ผักบุ้งหนึ่งกำใหญ่หั่นล้างแช่น้ำเกลือทิ้งไว้สักครู่ หมูบดหนึ่งร้อยกรัม พริกจินดาแดง กระเทียม กะปิ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ตำพริกกับกระเทียมครับ วันนี้เราใช้พริกแดงเจ็ดเม็ด กระเทียมหกกลีบครับ ตำพริกกระเทียมจนละเอียดแล้วเติมกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะครับ โขลกส่วนผสมให้เข้ากันครับ ตั้งกระทะเปิดเตาเติมน้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมที่ตำผสมกับกะปิลงไปครับ ผัดไปจนหอมก็เติมหมูบดหนึ่งร้อยกรัมครับ ยีให้กระจายกันครับให้โดนความร้อนทั่วๆ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย พอหมูเริ่มจะสุกก็เติมผักบุ้งลงไปครับ ผัดจนผักบุ้งเริ่มสลดก็เติมน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าจนเครื่องปรุงละลายเข้ากันดีแล้ว ผักบุ้งสุกตามชอบ ชิมรสชาติถูกใจก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ผักบุ้งผัดกะปิหอมน่ารับประทานครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ